ครับผมนะครับก็ขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็จะมาเทสเสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับผมนะครับก็จะเป็นตู้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผมนะครับ12 นิ้วนะครับผมไม่มีคาราโอเกะนะครับในงบ 9,700 บาทนะครับลูกค้าเพิ่มเติมอะคริลิกนะครับผมนะครับก็จบไปที่ 1,700 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับสำหรับชุดนี้นะครับขอขอบคุณลูกค้าจาก จังหวัดนะครับบุรีรัมย์นะครับผมนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับผมต่อมาก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดนะครับฉะเชิงเทรานะครับผมนะครับสำหรับชุด 7,900 บาทนะครับไม่มี นะครับ รวมส่งนะครับทุกชุดนะครับไม่มีรวมส่งนะครับก็คือเป็นราคาที่เฉพาะ สินค้านะครับราคาตู้นะครับผม ครับผมก็ เป็นสเปคงานนะครับส่วนตัวนี้ครับผมเป็นสเปคงานแม่เหล็กครับ180ครับ12 นิ้วนะครับจำนวน1ดอกนะครับผม mini แนวนอนนะครับขนาดกว้างยาวอยู่ที่78เซนติเมตรนะครับลึกหลัง46เซนติเมตรนะครับสูงอยู่ที่52เซนติเมตรนะครับ180 12 นิ้วนะครับผม1ดอกนะครับเสียงกลาง8นิ้วนะครับ1คู่ แหลมนะครับ1คู่นะครับเสียงกลางเป็นสเปคแม่เหล็ก120นะครับแม่เหล็ก120นะครับไว้35นะครับโครงปั๊มแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ จาน4นิ้วนะครับปี7แบนแยกซับอิสระ1ตัวนะครับผมแล้วก็เครื่องเล่นบลูทูธในตัวนะครับ แล้วก็จะมี ช่องสัญญาณเข้านะครับหรือสัญญาณ AUX นะครับหรือ AUX นะครับผมที่หลายๆคนเรียกนะครับที่เอาเสียงอื่นๆเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นโชว์หน้าดอกนะครับในงบ 1,700 บาทนะครับผม วัดโวลต์สวิตช์ปิดเปิด2ตัวนะครับ มาดูด้านในครับผมนะครับราคาแตกต่างกันยังไงนะครับ สำหรับชุด พวกนี้นะครับผมกับตัวธรรมดานะครับ เนี่ยครับผม ระบบแอมนะครับก็จะมีกำลังไฟ ที่กำลังวัตต์นะครับพูดผิดนะครับกำลังวัตต์ที่ สูงกว่านะครับผมระบบแอมนะครับแล้วก็ชุดไฟก็มี แอมที่สูงกว่านะครับในชุดราคาปกตินะครับผม โอเคตัวนี้จะเป็น2มัดไฟนะครับ มีพัดลมนะครับมีน็อตหูกระต่ายด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบปลั๊กแยกนะครับผม นะครับ หูกระต่ายบวกลบนะครับที่เอาไว้พ่วงต่อนะครับผมไฟ12โวลต์นะครับ มีทุกชุดนะครับ แล้วมาดูตัวนี้ครับผม ตัวนี้ก็ จะเป็นมัดไฟเดียวนะครับกำลังวัตต์น้อยกว่าในชุดอื่นๆชุดใหญ่นะครับก็คือ ทั้งระบบไฟแล้วก็พวกแอมนี่ก็กำลังวัตต์น้อยกว่านะครับแต่ระบบเสียงเพราะแน่นอนนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าก็ จะเป็นนะครับ เสียงกลาง 6.5 นิ้วแม่เหล็ก100 125นะครับ1คู่นะครับแหลมจาน4นิ้ว1คู่นะครับผมเบสจะเป็นซับเบส10นิ้วนะครับแม่เหล็ก156โครงหล่อนะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ10นิ้วดอกเดียวนะครับผม ปี7แบนแยกซับอิสระนะครับ1ตัวนะครับปีคาราโอเกะ1ตัวนะครับชุดนี้นะครับ7,900นะครับมีคาราโอเกะนะครับ ก็เล่นบลูทูธในตัวนะครับวัดโวลต์นะครับสวิตช์ปิดเปิด2ตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังตัว 7,900นะครับกันก่อนเลยนะครับแล้วค่อยไปฟังตัว 1,700 บาทนะครับ12นิ้วนะครับผม โอเคมาลุยกันครับ ผมนะครับมาชมคุณภาพเสียงนะครับพร้อมๆกันเลยครับผม เริ่มจากตัว 7,900 นะครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า ขอให้รู้
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเทพปีแล้วขอให้รวยขอให้รวยเอาขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเทพปีแล้วขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวย ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวได้ก็ให้รวยด้วย ปวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มท่านไม่ขาด งานร้านก็ขอให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันยาไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมสองคำใส่กระตังก็มาเด้อขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ขอบคุณค่ะ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเพียงปีแล้วขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเพียงปีแล้วขอให้รวยขอให้รวย ขอบคุณค่ะ
สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหมือนเดิมวันนี้ดีใจที่ได้มาเจอกัน ขอให้รักขอให้รวยขอให้สวยกันทุกคนให้รอให้ทนและให้ทุกคนแข็งแกร่งสุขภาพแข็งแรงและอยู่ดี กินดี พี่น้องร้อยเอ็ดจ๋า โหสามรอบพร้อมๆกันหน่อยจ้า โห โอ้ ขออนุญาตส่งเป็นไล่พิไล่แห่ในช่วงแรกๆนะครับผม ถวายองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ถวายหลวง องค์หลวงปู่ก็ด้วยนะครับผมขอบคุณด้วย เดี๋ยวมาอาบุจำบึดอาบุจำบึดอาบุจำบึดจำบึดจำบึด เอาเดาแม่เดาเอาเดาแม่เดาเอาเดาแม่เดาแม่เดาแม่เดา อาปะถิงปะอาปะถิงปะอาปะถิงปะถิงปะถิงปะ อาปะถิงแปะอาเจถิงเจอาเจถิงจะถิงจะถิงจะโอ้ย เอาเซิร์ฟกันเลยในช่วงแรกครับโยไวโยไวพี่น้อง อะไรเป็นไรเฮไล่ฟอดยาวๆเจ้าเจ้าจากอาจารย์จอไอใจไม่ได้ไกมันต้องสักหน่อย ไล่กี่บอเสียหน่อยอำหน่อย128 โล
อ่ะนะครับผมนะครับก็นะครับเทสเสียงของงานลูกค้านะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะครับบรรยากาศไม่เป็นใจนะครับ <laughs> ฝนตกแล้วนะครับผมนะครับกำลังลงเม็ดเลยนะครับผมนะครับ โอเคครับผมนะครับขอบคุณนะครับลูกค้านะครับทั้งสองท่านเลยนะครับผมทั้งจังหวัดนะครับบุรีรัมย์และจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมนะครับส่วนท่านใดสนใจครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ ข้อมูลการติดต่อทั้งหมดก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมจะเป็น ID Line Facebook เบอร์โทรนะครับที่จะติดต่อได้นะครับผมก็ข้อมูลทั้งหมดก็อยู่ข้างล่างเลยนะครับ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ และจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะมีนะครับชุด 15 นิ้วนะครับผมในราคา 29,000 บาทนะครับให้ชมนะครับ รอติดตามดูครับผมคลิปหน้านะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ